นี้เฮาสิพามาเฮ็ดไอ้ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับ น้ำยากะทิ ขั้นตอนแรกเฮาก็ใส่กะทิเข้าไปปึ๊บ คน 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 ให้มันหอมนะครับ ปึ๊บ พอหอมแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำกะทิ ใส่กะทิเข้าไปพอประมาณนะครับพี่น้อง เฮาก็คน คน เฮาก็ใส่ตีนไก่เด้อ ที่เฮาต้มไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตีนไก่เข้าไป ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ให้มันเปื่อย แล้วก็ใส่กับน้ำยากะทิเข้าไป พอมันเปื่อยเริ่มหอมละ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเด้อ ผงปรุงรสก็ตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสอีกรอบนึงครับ ตามใจชอบครับ อันนี้เฮาบ่บอกเด้อว่ายี่ห้อหยังครับ ก็ใส่ปรุงรสเข้าไป ปึ๊บ เฮาคน คน แล้วก็ใส่ สังเกตดูตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อ คันเป็นตีนไก่เปื่อยแล้วเฮาก็คนเบิ่งเรื่อยๆ น้ำก็เดือดขึ้นเรื่อยๆ ละ ปึ๊บ เฮาก็ชิมเบิ่งเป็นระยะนะ ตอนน้ำเดือดๆ เฮาใส่เลือดไก่ เลือดไก่นี่ก็ดีนะพี่น้อง บำรุงหัวใจ ใส่เข้าไปหลายๆ ก้อน ปึ๊บ ใส่พอประมาณนะ ปึ๊บ คน คนดู สังเกตดูตีนไก่ แล้วก็ใส่น้ำหัวกะทิรอบสุดท้ายครับ เพื่อความนัว แล้วก็ใส่ผัก แต่งสีสันให้น่ากินจักหน่อยนึง เมนูวันหยุดสุดพักผ่อนเฮาเนาะ เดี๋ยวนะพี่น้อง เริ่มสุกแล้วก็สิตักไปเสิร์ฟละ เตรียมผักเตรียมหญ้าไว้ให้ดี ปึ๊บ โอ้ เมนูนี้สุดยอดมากเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ